จงภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็น Be proud of who you are ถ้าคุณผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ จักรวาลมีข้อความฝากมาถึงคุณค่ะ ถ้าคุณหมดความเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่มีกำลังใจ ให้รู้ไว้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณน่ะมีคุณค่า มีพลัง ให้มั่นใจไว้นะคะ ช่วงเวลานี้ค่ะ มันกำลังจะเป็นวันใหม่ เหมือนกับว่าคุณกำลังเดินออกมาจากความมืด ความเศร้า ความเครียด แล้วก็ไปในที่ที่สว่างขึ้น ที่ที่มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ จงภูมิใจและมั่นใจในสิ่งที่คุณเป็น มองกลับไปดูสิคะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณทำอะไรไปบ้าง แล้วมันทำให้คุณมาถึงตรงนี้ได้ มันไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะ มั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรที่ผ่านเข้ามา คุณสามารถผ่านมันไปได้ค่ะ จักรวาลเนี่ยเขาส่งมอบพลังให้คุณอยู่ แต่คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ให้คุณเนี่ยเคารพตัวเองนะคะ เมื่อคุณเคารพตัวเอง คนอื่นๆก็จะเคารพคุณค่ะ บางครั้งคุณยอมตามใจคนอื่น แล้วมองเห็นความสำคัญตัวเองน้อย ก็ทำให้คนอื่นเขาเคารพในสิทธิและสิ่งที่คุณเป็นน้อยลงนะคะ ดังนั้นเคารพตัวเอง แล้วคนอื่นจะเคารพคุณค่ะ วันนี้อยากให้คุณพูดคำนี้กับตัวเองนะคะ ฉันเก่งมาก ฉันรักตัวเอง I am magnificent. I love me. ครูหนุน The Tarot.